มันไม่เข้มข้นเราก็ต้องเติมแป้งเค้กลงไปนะคะเอาใหม่อันนี้มันใช้ได้แล้วนี่เนื้อมันง่ายเพราะว่าถาดหนึ่งเนี่ยมันได้กี่ชิ้นได้กี่ถ้วยอย่างเงี้ยนะคะเราก็จับการคูณเด็กๆก็ใช้การคูณมาใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยคือการนะคะฝึกการตักด้วยกะประมาณอย่างเงี้ยได้การกะประมาณนะคะ ฝึกเรื่อยๆมันจะเกิดทักษะนี่นะคะถ้าเนื้อขนมที่เราผสมยังมีลวดลายเนาะยังมีอะไรเขาเรียกว่านะลีลามีลีลาในการตักการตวงลงไปในนี้เห็นไหมคะลีลานะคะลีลาแบบว่า สวยวางเรียงกันให้มันเรียบร้อยอันนี้ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะเรายืดขึ้นมาเราจะพับไปพับมาได้นั่นแหละคือมันใช้ได้แล้วนะคะ นี่นะคะก็ได้เยอะได้เยอะเลยเด็กก็ฝึกตักไปด้วยนะคะขั้นตอนทุกอย่างคุณลุงจะให้เด็กๆฝึกเองนะคะครูก็มีหน้าที่ถ่ายทำขั้นตอนเอามันง่ายเพราะว่าถาดหนึ่งเนี่ยมันได้กี่ชิ้นได้กี่ถ้วยอย่างเงี้ยนะคะเราก็จับการคูณเด็กๆก็ใช้การคูณมาใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยคือการนะคะก็ได้เยอะได้เยอะเลยเด็กๆก็ฝึกตักไปด้วยนะคะขั้นตอนทุกอย่างคุณลุงจะให้เด็กๆฝึกเองนะคะครูก็มีหน้าที่ถ่ายทำขั้นตอนเอามาทุกคนนี่นะคะถ้วยพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กจะค่อยตักสังเกตดีนะคะเนื้อของอะไรนะเนื้อของขนมนะคะเนื้อของแป้งที่เราผสมมันจะนะคะก็ได้เยอะได้เยอะเลยเด็กก็ฝึกตักไปด้วยนะคะขั้นตอนทุกอย่างคุณลุงจะให้เด็กๆฝึกเองนะคะครูก็มีหน้าที่ถ่ายทำขั้นตอนเอามาคูณนะคะคูณจำนวนถ้วยจะได้ไม่ต้องมาคอยนับทีละ1 2 3ถ้วยไปอย่างนี้ให้ใช้การคูณนะคะเอาแถวคูณหลักอย่างนี้ได้เลยก็จะคำนวณง่าย EP นี้นะคะก็จะเป็นการนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราตีรวมกันไว้หมดแล้วนะคะเตรียมใส่ถ้วยพิมพ์กันค่ะ เราจะอบกันแล้วนะคูณนะคะคูณจำนวนถ้วยจะได้ไม่ต้องมาคอยนับทีละ1 2 3ถ้วยไปอย่างนี้ให้ใช้การคูณนะคะเอาแถวคูณหลักอย่างนี้ได้เลยก็จะคำนวณง่าย และมันก็จะได้เต็มถ้วยแล้วก็จะสวยด้วยตักให้พอดีนะคะตักให้พอดีนะคะตักให้พอดี ตักไม่เต็มถ้า มันจะเหนื่อยกำลังดีนะคะทุกคนเวลาเราตักมันจะไม่เละไม่นี่มากนะคะ มันจะใช้ได้ถ้ามันเป็นเนื้อแบบ ยังมีลวดลายเนาะยังมีอะไรเขาเรียกว่านะลีลามีลีลาในการตักการตวงลงไปในนี้เห็นไหมคะลีลานะคะลีลาแบบว่า สวยตักแล้วก็ใส่ถาดนะคะใส่ถาดสำหรับอบ เวลาวางถ้วยขนมก็วางให้เรียงกันสวยๆ การวางเรียงกันสวยๆก็คือทำให้เราคำนวณ และมันก็จะได้เต็มถ้วยแล้วก็จะสวยด้วยตักให้พอดีนะคะตักให้พอดีนะคะตักให้พอดี ตักไม่เต็มถ้า มันจะเหนืดกำลังดีนะคะทุกคนเวลาเราตักมันจะไม่ เละไม่นี่มากนะคะ มันจะใช้ได้ถ้ามันเป็นเนื้อแบบ ได้ไว้ดูนะคะ ตักช่วยกันดูว่าค่อยๆตักกันนะคะนี่ใกล้เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหมนะคะตอนนี้ยางสเปะสปะอยู่นี่อันนี้ที่เสร็จแล้วเราจะวางเรียงกันให้มันเรียบร้อยอันนี้ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะคะ หนึ่งนะคะหลักการคูณเลยถ้าวางสเปะสปะวางให้เป็นระเบียบมันก็จะทำให้แบบ คำนวณยากนิดนึงก็จะนับทีละชิ้นมันก็จะนานอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหม เพราะว่าขนมเค้กกล้วยหอมนี่มันรออบได้ค่ะยิ่งเรา แบบว่า ทิ้งไว้นานยิ่งฟูค่ะเขาบอกนะคะตั้งเยอะวางอย่างนี้เลยใกล้เต็มถาดแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้นะแล้วมาดูกันขั้นตอนต่อไปกันนะคะขอบคุณค่ะนะคะหลักการคูณเลยถ้าวางสเปะสปะวางให้เป็นระเบียบมันก็จะทำให้แบบ คำนวณยากนิดนึงก็จะนับทีละชิ้นมันก็จะนานอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมตักแล้วก็ใส่ถาดนะคะใส่ถาดสำหรับอบ เวลาวางถ้วยขนมก็วางให้เรียงกันสวยๆ การวางเรียงกันสวยๆก็คือทำให้เราคำนวณ EP นี้นะคะก็จะเป็นการนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราตีรวมกันไว้หมดแล้วนะคะเตรียมใส่ถ้วยพิมพ์กันค่ะ เราจะอบกันแล้วนะตั้งเยอะวางอย่างนี้เลยใกล้เต็มถาดแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้นะแล้วมาดูกันขั้นตอนต่อไปกันนะคะขอบคุณค่ะยังมีลวดลายเนาะยังมีอะไรเขาเรียกว่านะลีลามีลีลาในการตักการตวงลงไปในนี้เห็นไหมคะลีลานะคะลีลาแบบว่า สวยนะคะหลักการคูณเลยถ้าวางสเปะสปะวางให้เป็นระเบียบมันก็จะทำให้แบบ คำนวณยากนิดนึงก็จะนับทีละชิ้นมันก็จะนานอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมนะคะหลักการคูณเลยถ้าวางสเปะสปะวางให้เป็นระเบียบมันก็จะทำให้แบบ คำนวณยากนิดนึงก็จะนับทีละชิ้นมันก็จะนานอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมตักแล้วก็ใส่ถาดนะคะใส่ถาดสำหรับอบ เวลาวางถ้วยขนมก็วางให้เรียงกันสวยๆ การวางเรียงกันสวยๆก็คือทำให้เราคำนวณเต็มมันจะล้นขึ้นมาฟูเลยนะคะทุกคนให้ตักพอดีพอดีนะคะ โอ้โหกว่าจะหมดนี่ก็เยอะมันง่ายค่ะว่าถาดหนึ่งเนี่ยมันได้กี่ชิ้นได้กี่ถ้วยอย่างเงี้ยนะคะเราก็จับการคูณเด็กๆก็ใช้การคูณมาใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ด้วยคือการทุกคนนี่นะคะถ้วยพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เด็กจะค่อยตักสังเกตดีนะคะเนื้อของ อะไรนะเนื้อของขนมนะคะเนื้อของแป้งที่เราผสมมันจะตั้งเยอะวางอย่างนี้เลยใกล้เต็มถาดแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้นะแล้วมาดูกันขั้นตอนต่อไปกันนะคะขอบคุณค่ะมันจะเหนืดกำลังดีนะคะทุกคนเวลาเราตักมันจะไม่เละไม่นี่มากนะคะ มันจะใช้ได้ถ้ามันเป็นเนื้อแบบ นะทุกคนนี่นะคะถ้วยพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เด็กจะค่อยตักสังเกตดีนะคะเนื้อของ อะไรนะเนื้อของขนมนะคะเนื้อของแป้งที่เราผสมมันจะคูณนะคะคูณจำนวนถ้วยจะได้ไม่ต้องมาคอยนับทีละ1 2 3ถ้วยไปอย่างนี้ให้ใช้การคูณนะคะเอาแถวคูณหลักอย่างนี้ได้เลยก็จะคำนวณง่ายคนสวยไหมคะ เวลาขนาดแค่เทราดมันยังมีแบบว่าอะไรล่ะ EP นี้นะคะก็จะเป็นการนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราตีรวมกันไว้หมดแล้วนะคะเตรียมใส่ถ้วยพิมพ์กันค่ะ เราจะอบกันแล้วนะเพราะว่าขนมเค้กกล้วยหอมนี่มันรออบได้ค่ะยิ่งเรา แบบว่า ทิ้งไว้นานยิ่งฟูค่ะเขาบอกนะคะมากเนาะนี่ค่ะ ก็ใกล้ได้แล้วเนาะใกล้จะได้แล้วนะคะ ตักค่ะคนนั้นตักคนนี้ตักคนนู้นตักคนนี้ตักนะคะคนเกือบเต็มถ้วยหรือประมาณ 1/4เนาะเหลือไว้ตรงที่มันไม่เต็มนะตักแล้วก็ใส่ถาดนะใส่ถาดสำหรับอบ เวลาวางถ้วยขนมก็วางให้เรียงกันสวยๆ การวางเรียงกันสวยๆก็คือทำให้เราคำเละ ไม่เข้มข้นมากมันก็ขนมออกมาก็จะไม่สวยนะคะก็จะแฉะเนาะ นี่ค่ะ ตักประมาณเกือบเต็มถ้วยนะคะทุกคน คูณนะคะคูณจำนวนถ้วยจะได้ไม่ต้องมาคอยนับทีละ1 2 3ถ้วยไปอย่างนี้ให้ใช้การคูณนะคะเอาแถวคูณหลักอย่างนี้ได้เลยก็จะคำนวณง่ายทุกคนนี่นะคะถ้วยพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กจะค่อยตักสังเกตดีนะคะเนื้อของ อะไรนะเนื้อของขนมนะคะเนื้อของแป้งที่เราผสมมันจะเต็มมันจะล้นขึ้นมาฟูเลยนะคะทุกคนให้ตักพอดีพอดีนะคะ โอ้โหกว่าจะหมดนี่ก็เยอะเต็มมันจะล้นขึ้นมาฟูเลยนะคะทุกคนให้ตักพอดีพอดีนะคะ โอ้โหกว่าจะหมดนี่ก็เยอะ คูณนะคะคูณจำนวนถ้วยจะได้ไม่ต้องมาคอยนับทีละ1 2 3ถ้วยไปอย่างนี้ให้ใช้การคูณนะคะเอาแถวคูณหลักอย่างนี้ได้เลยก็จะคำนวณง่ายเพราะว่าขนมเค้กกล้วยหอมนี่มันรออบได้ค่ะยิ่งเรา แบบว่า ทิ้งไว้นานยิ่งฟูค่ะเขาบอกนะคะให้ดูนะคะ ตักช่วยกันลูกค่อยๆตักกันนะคะนี่ใกล้เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหมนะคะตอนนี้ยางสเปะสปะอยู่นี่อันนี้ที่เสร็จแล้วเราจะให้ดูนะคะ ตักช่วยกันลูกค่อยๆตักกันนะคะนี่ใกล้เสร็จแล้วทุกคนเห็นไหมนะคะตอนนี้ยางสเปะสปะอยู่นี่อันนี้ที่เสร็จแล้วเราจะมันจะเหนืดกำลังดีนะคะทุกคนเวลาเราตักมันจะไม่ เละไม่นี่มากนะคะ มันจะใช้ได้ถ้ามันเป็นเนื้อแบบ มันจะเหนืดกำลังดีนะคะทุกคนเวลาเราตักมันจะไม่ เละไม่นี่มากนะคะ มันจะใช้ได้ถ้ามันเป็นเนื้อแบบ คูณนะคะ คูณจำนวนถ้วยจะได้ไม่ต้องมาคอยนับทีละ1 2 3ถ้วยไปอย่างนี้ให้ใช้การคูณนะคะเอาแถวคูณหลักอย่างนี้ได้เลยก็จะคำนวณง่ายไว้มันจะที่ใช้ได้มันจะเป็นเนื้อประมาณนี้ทุกคนเวลาเราไล่ลงไปแล้วมันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นพับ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 เส้นพับพับเลยนะ ถ้ามันใช้ไม่ได้มันจะถ้ามันแบบว่าผสมแล้วมันจะล้นขึ้นมาฟูเลยนะคะทุกคนให้ตักพอดีพอดีนะคะ โอ้โหกว่าจะหมดนี่ก็เยอะ คูณนะคะคูณจำนวนถ้วยจะได้ไม่ต้องมาคอยนับทีละ1 2 3ถ้วยไปอย่างนี้ให้ใช้การคูณนะคะเอาแถวคูณหลักอย่างนี้ได้เลยก็จะคำนวณง่ายนี่นะคะก็ได้เยอะได้เยอะเลยเด็กก็ฝึกตักไปเรื่อยนะคะขั้นตอนทุกอย่างคุณลุงจะให้เด็กๆฝึกเองนะคะคุณครูก็มีหน้าที่ถ่ายทำขั้นตอนเอามาทุกคนนี่นะคะถ้วยพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กจะค่อยตักสังเกตดีนะคะเนื้อของ อะไรนะเนื้อของขนมนะคะเนื้อของแป้งที่เราผสมมันจะนะคะอันนี้เราทำประมาณ2สูตรค่ะทุกคนอันนี้ใช้2สูตรนะคะถ้ามากเนาะนี่ค่ะ ก็ใกล้ได้แล้วเนาะใกล้จะได้แล้วนะคะ ตักค่ะคนนั้นตักคนนี้ตักคนนู้นตักคนนี้ตักนะคะตักแล้วก็ใส่ถาดนะคะใส่ถาดสำหรับอบ